โดย โอ้โห โทษทีนะครับแป๊บนึง
งานไหนนะบ่มีอยู่นี่มันมีตลอดหน่อย
คือมาเล่นเกม Apple Robot โอ้มาช้ามากเลยนะ คลิป ไหนนะครับ ไม่เจอกันมาเลยจะเคย เล่นมาครั้งแรกครับเนี่ย การนี้เพิ่งจะออกมาเป็นครั้งแรก นี่โอ้ เพิ่งจะมาเล่นเกม
ช่วงไหนอีแบบว่า
โมโอส
ตัดสินใจ
น้องไม่รู้ว่าเกมอะไรแต่ผมแต่งชื่อเกม ภาษาอังกฤษก็เป็น เขาว่าอยู่ ต้องโนเป็นโน นั่นไอ้หลังก็อ่านนะ มันทำอะไรคือ ไม่รู้ทำไมจะไม่ได้คือจะขึ้นไปดู ใช่ไหมเชื่อนี่ก็ไปเล่นเกมกันเลยคือ ไม่เชื่อ ไปเลย จ้า คือมาดาตาม เอ็มเจียวเย เอ็มเจียว เอลมันจอยเย เกมนี้ให้หาที่แอบนะครับแล้วก็ดูเพื่อนๆนี่อันนี้ไม่ใช่บอทนะครับเพื่อนๆผู้เล่นนะครับเนี่ย ต้องกระโดดไกลจังวะ โยเจ้าเพื่อนโย โอ้โห โชว์เย่
แล้ว
ชั้นบนนี่นะ โอ้ยเรียน เอ้ยก่อนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ดูนี่กันกล้องวงจรปิด โอเค หนังเรื่องนี้สวยรู้ว่าเราควรเจอผี คือ ยังโฟ เฟียวโอ้โห มาถึงห้องกลางเลย ไป
ไปก็ไปอาบน้ำไปอาบน้ำไป ไปแล้วแม่จะกลับมาแม่จะมานั่งทำงานต่อ
เหรอก็จะ ลูกขอเล่นบ้านบอลด้วยได้ไหม โอ้ยไม่ไป หนูอยากไปเล่นบ้านบอล
นานอ่ะแล้วก็แม่ เห็นไหมแม่รอ
นั่งอยู่ อาทิตย์นี้ไงว่างที่สุดแล้ว
ทำงานทั้งวัน เลี้ยง
อะไร หาเรื่องแล้วไงโชคดีโชคดี
มันก็คือขา
อ๋อมาเลยผีที่ตัวนี้หายากนะเนี่ย3 กว่าบาท
เนี่ย
จะหนีไปไหน
มันก็แบบ มันก็บ่ค่อยนี่เนาะ มันเพลงเหนือแม่มันมีสัตว์หลายอย่าง
ตีแรง เอ๊ะ
ไม่ค่อย มันขาใหญ่
อะไรวะ อะไรวะตีเราโอ้โห โอ้โห เลยนะ เป็นผี โอ้โหไม่ใช่ผีเยอะนะ นี่มันคน เฮ้ย อ๋อคิดว่าเด็กตัวอย่างผมมันโง่
แยก ตอนเที่ยง
นี่ตัดหน้าไป ผีตัดหน้า
แม่ไปไหน ที่จะเดินบ่ไหวนะ พี่ มาวิ่งมากอดแม่แม่จะร้องไห้ แม่อยู่เปให้ แม่พาข้าพากันไปอย่าง เรื่อง โอ้ ตอบ ทางกอง แต่เห็นมันไปแล้วมันมีความสุขอะ ก็ชอบนะแบบว่า มันมีความสุขอะมันดีใจอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ชอบไปน้องกันไปด้วยนะ
ชอบ แบบ พ่อกับแม่ก็ไม่ได้ บ่ได้ว่า บ่ผิดอะไรแบบว่ามันไปแล้วมัน ดีใจไง
ไอ้สัตว์
อยู่ในก็มี
ไปไม่ได้
มันดีใจแบบว่า
จะขึ้นไปชั้นสองเหรอ
แม่เขาเรียนรู้
โดนหมาบ้า
มันไม่ได้
ฆ่าตาย
ได้
ผู้หญิงหายตัวอยู่
มันบ่เดินเด้ มันบ่เดิน น่าจะเอาโทรศัพท์ไปเจอของเราเป็นกลับ นอนไม่มี
ใช่ทำมือดีกระโดด โอ้ โอ้ฟันจะอ่อน โอ้ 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 โอ้ยมันนี่ดีกว่าเพราะว่าจะไม่มีใครหาเจอ
มันใกล้ๆกับบ้าน มึงเอาบัตรประชาชนมึงสื่อ เลยสื่อซิมให้แม่ ของทูอ่ะ ของทู
คือมันตัวเยอะ ตอนนี้ไม่ปัญญาไปสู้กับไอ้หมาบ้านั่นหรอก
วันนั้น อาจารย์ ว่า พยายามเด็กนะคะ มีสองมีแปดมีเก้า มันจะเป็นแบบ สองเลขคู่หมายถึงคู่ครองอะนะ เลข แปดนี่เก้าเลขเก้านี่มังกรเลขแปดนี่เป็นพยัคฆ์
ถ้าอยู่ใกล้กันก็บ่เป็นไร
บ่เป็นไรให้มันมีเลขแปดเลขสองเลขแปดเลขเก้า
แต่มีเหมือนกัน 098 0982
เองก็ต้องอยากถึงสองตัวหน้า เองหมายถึงหมายเลขโทรศัพท์ตัวเอง เจ็ดตัวท้าย
ไอหมา เนี่ยไอหมา
เจ็ดตัวท้ายก็มีแต่สอง
มาเลย
09
ผมจะอยู่ในห้องนั้นดี
มีสอง
เราต้องออกมาผู้ท้าลองบ้างตายไม่เป็นไร แต่ศักดิ์ศรีเรายังอยู่ ห้องนี้ตัน สลาทัน
วันนี้วันเกิดมัน
เห็นนะ
วันเสาร์วันเสาร์
วันนี้วันเกิดใคร ฮะ วันนี้วันเกิดใคร
ไม่รู้หรอก
อยากรู้จะได้ไปฉลองด้วย ทำไมไม่ฉลองอ่ะ อยากให้ลูกไฟอะดิ
เสียดายของเดี๋ยว ที่มันว่า
เก็บไว้เงิน
ของไปของไป มันว่าหมุนเงินบ่ทันเลย
เก็บไว้ห้ามเก็บอืม อื
ยังว่าขายของอยู่
ม อื
ขายของดีอยู่ได้3,000
ม อืม
ไอ้ หน้าหนาวนี่ก็ได้ขายของ ที่หมุนเงินบ่ทัน มันกับเนี่ยกับมันอีมามัน
อื ม อืมอืมอื
กับปีใหม่
ม
ต้นเดือนมีนาเนี่ย เป็นเดือนตุลาคมก็มี เขาบอกว่าตอนแรกให้ดีเจลงมาเขาเลยบอก
เฮ้ย
ลงมา อยากให้มากรุงเทพเนี่ย เพราะว่าลูกมันบอกว่ามันเป็นกลุ่มโรงแรม เออ อยากเป็นร้านก็ไม่รู้ว่าอยากแล้ว แต่ก่อนร้านอาหารที่นี่มันเคยได้ไปที่ เคยไป ร้านของที่นี่ โอ้ยศูนย์มันมาเปิด เออมาเปิดได้เดือนสองเดือน บอกมาเปิดก่อน
โอเค แถวนี้มันน่ากลัวจังเนาะ
จะอยู่ก็ได้ไงก็คือ
จะเป็นมันแกะ
ไปอยู่
ถ้าเราเมื่อตัวเองตัว
มันก็แม่นว่ามันมีคนลงทุน แค่ไอ้ศูนย์
อืม อืม หนึ่งเดียว
อันนี้คือ
อื
ตอนเนี้ย อันเนี้ยมันเจ้าของอยู่ไอ้คนที่ลงทุนให้มาเปิดติดกัน
ม
มาเปิดติดกันแต่ว่าเขาบ่ทำความเข้าใจ
ตีหมาไม่ตาย
ทำติดกันได้ตอนแรก เป็นเพื่อนกันนั่นแหละ
อืม
เพื่อนผู้หญิงเนี่ย
อื
เปิดร้าน7-8 ร้อยก็พอได้ เขาบ่ค่าราคาโอ้ยเขาค่าเหล้าเบียร์นี่ก็ เอาอีหลี สั่งร้าน 50 60แก้วก็เข้านะ เบียร์ ลูกน้องหลายโพด น้องเป็นสิบ
เยอะกว่า10อีกแม่ มันจับได้เยอะกว่า10อีก แม่อย่ามาหลอกแม่มีเยอะกว่า10คนอีก แม่หลอกคนอื่นแม่มีเยอะเป็นกองทัพเลย
แม่พูดถึงเรื่องแม่เขา
อ๋อถ้าแม่มีลูกน้องเยอะมากบึมเลย ถ้าพูดถึงแม่นะ
ว่า ยังอีกว่า ไอ้ที่ว่าให้ฟัง ไอ้คืนน่ะมันยืนแบบนี้
นิโคลัส
ว่าแล้วบอกว่า ว่าเนี่ย ที่โรงงาน เรายืนอยู่ตรงนี้ก่อน
ยังไม่เจออะไรกันเลย
ไปขาย
โอ้ช่างเถอะนะครับแต่ขอจบเพลงแค่นี้ครับ